ความพยายามไม่เคยหายไปเราฝันให้
เราไปดูร้านซุกี้ MK หรือสุกี้ตี๋น้อยหรือร้านอาหารอะไรก็ได้ที่มีหุ่นยนต์เนี่ยสิ่งที่เขาทำนะครับลองดูตรงฝ้าเพดานครับมันเจออยู่ตรงไหนพิกัดไหนนะครับหุ่นยนต์มันจึงไม่หลงในร้านอาหาร
สู่อนาคตที่สดใส
มันจะถูก bring up ขึ้นมาครับ RBIS นะครับในการ ส่องดูข้อมูลก็ได้อันนี้คือใน PC
ในวันที่ฝันไม่เป็นไป
แต่ละ map แต่ละเฟรมเกิดขึ้นเอาไปใส่อัลกอริทึมนี้ node นี้เพื่อ
โลยีช่วยเราได้มนุษยชาติที่
ของตัวนี้เราไปใช้เครื่องที่บริษัทให้เขาไปลองเก็บ
TSR หุ่นยนต์
มันจะช้ากว่า Carto แต่ว่ามันจะแม่นกว่า คือมันจะเหมือนกับ toolbox มันจะย้ำคิดย้ำทำจนแบบมันชัดแต่ Carto เนี่ยมันจะเน้นว่าเร็วเลย
เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง
ต้องทำอะครับก็คือเราจะลงสิ่งที่เรียกว่า Web Socket Web Server ครับ เป็น dashboard server นะฮะเราก็จะ stream ภาพออกมาแล้วเราก็ควบคุมค่าผ่านคีย์บอร์ด ให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์พอเราเข้าไปก็มี dashboard แล้วก็มีภาพมีอะไรออกมานะครับเราสามารถสั่งงานมันได้ ทีนี้เราก็คลิกมันผ่าน iPad มันก็จะง่ายนะครับไป P3 บ้าง พอมันเป็น IoT แบบนี้ครับถ้าเราอยู่ network เดียวกันเราสั่งผ่านมือถือหรือ iPad ก็ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น web based ใช่ไหมครับ
ทำให้สำเร็จเราจะก้าวไป ไม่หยุดไม่หันหลัง นำ